สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวปั๊มแทร็ค งวดที่แล้วเรามารอบนึงแล้วนะครับ ที่โรงแรมนี้นะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้เล่นแบบปั๊มแทร็คจริงๆ ไปชมกันเลยครับ ครับนะบ๊อบ
สวัสดีครับ
นะบ๊อบมีเทคนิคในการ เล่นปั๊มแทร็คยังไง มันยากไหมยังไง
โอ้ ปั๊มแทร็คถ้าเป็น ความลึกขนาดนี้นะ เด็กต้องมี พื้นฐานที่ดีก่อน แล้วก็เริ่มจาก ลงไป drop ข้างล่างก่อน
อืม
เพื่อที่จะรู้ว่าช่วงเนินอ่ะมันชันขนาดไหนมันส่งขนาดไหน พยายาม ย่อยืดย่อยืดโน้มตัวให้เข้ากับคลื่นนะครับ ก็ให้เราสนุกไปกับการ เหมือนกับโต้กับมันอ่ะปึ๊บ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 ไปเรื่อยๆใช่
ก็คือหลักๆก็คือต้องย่อแล้วยืดย่อแล้วยืด แล้วแล้วเราจะย่อยืดตรงไหนอ่ะ
ย่อยืด
ช่วงไหนย่อยืดตรงไหน
เวลาลงเราก็กดลงใช่ไหมพอเวลาเรา มันจะมีเนินขึ้นเราก็ยืดขึ้นหน่อย แล้วพอพอจะถึงเนินลงก็ย่อไปปุ๊บมันจะมีแรงทำให้ทำให้ความเร็วของเราเร็วมากขึ้นเร็วมากขึ้น
อ๋อ อ๋อ
และความและความสนุกของมันคือเวลาเข้าโค้งเนี้ย มันจะมีมุมของมันนะโค้งต่ำๆก่อนก็ได้
อืม
เนาะถ้าแบบคนไหนแบบ เออยังไม่ยังกล้าๆกลัวๆก็ไม่ต้องมาเร็วมาก ก็โค้งต่ำๆก็ค่อยโค้งไป ให้มันให้มันผ่านไปได้ก่อน แล้วค่อยไปปั๊มใหม่ปั๊มใหม่
อืม
อืม อันเนี้ยอันเนี้ยสนามเนี้ยเป็นสนามของจักรยานถือว่า
จริง
ผมสำหรับผมคิดว่ามันสูงเหมือนกันนะ แล้วความถี่ของของปั๊มก็ ก็ถี่เหมือนกัน
ๆถี่มากพอสมควร
อืม
แล้วฝั่งนู้นน่ะ
ก็สนุก ฝั่งนู้นโอ้ฝั่งนู้นยาวด้วย
อ๋อ ตรงไปเรื่อยๆแนะนำหน่อยว่าถ้าจะมาเล่นปั๊มแทร็คเนี่ย
ใช่ แต่ว่าจะเล็ก
ที่เนี่ย
อือฮึ
มันต้องใช้ล้อแบบไหนอะถึงจะดี
ก็เนี่ยอย่างอย่างพี่อ่ะอย่าง ก็จะใช้ล้อใหญ่หน่อย อันนี้น่าจะอยู่
ล้อนี้ก็จะมีความนุ่มใช่ไหม
ใช่ มีความนุ่ม
ไอ้ truck สเก็ตบอร์ดนี้ได้เหรอ
ก็
มันจะไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติดไม่ติดตัวนี้ตัวเนี้ย ไม่ใช่ล้อไม่ใช่ล้อของพวก ลอง longboard อ่ะ ถ้าล้อ longboard มันจะจะสูงกว่านี้
อืม
แต่นี้จะเป็นล้อแบบล้อ cruiser เฉยๆอะ
อ๋อ cruiser ก็คือ
ใช่
ใช้สเก็ตบอร์ดแล้วใช้ล้อ cruiser มาใส่
เออใช่แล้วก็
อ่าแล้ว
truck ก็ใช้ truck ที่เรามีแหละ เปลี่ยนแค่เอาล้อมาใส่เท่านั้นแหละจบละ
อ่า
เนี่ยแผ่นก็เป็นแผ่นปกติ แผ่นไซส์แปดใช่
แผ่นสเก็ตบอร์ดปกติ แล้วเวลาเล่นในพวกปั๊มแทร็คเนี้ย มันจำเป็นต้องใช้ truck อ่อนๆไหม
ไม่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 เอาพอดีพอดีดีกว่า
ครับ truck ปกติเหมือนเดิม
เอาแบบว่าแข่งไปบางทีมันเข้าโค้งยาก
อ่า อ๋อ
แล้วก็ต้องแบบให้มันแบบ อ่อนบ้าง แต่ไม่อ่อนมากเกินไปแต่ถ้าถ้าบางคนแบบชอบอ่อนอยู่แล้ว คุมได้ก็อันนั้นก็จะสนุกขึ้น แต่ถ้าแข็งเลยอ่ะไม่ได้ไม่ได้แน่นอน
อืม อ๋อ
น่าจะน่าจะยากเลยล่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราให้ให้นับบ๊อบเขาไปโล้กันเลยดีกว่า
อืม test test
เรามาดูน้าบ๊อบครับว้าบโอ้โห น้าบ๊อบเขาค่อนข้างจะมาเล่นที่นี่บ่อย ก็จะแบบ คล่อง ว้าบ โอเคครับ ตอนนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะมาลอง test ดูนะครับ การโล้นะครับจับเวลานะครับ วันนี้ผมกับนาบ๊อบนะฮะ จะมา test ดูนะครับว่าเราใช้ความเร็วได้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็คือการวนนะครับวนวนนะ วนนี่นะครับไปนี้ครับปึ๊บปึ๊บวนนี่หนึ่งรอบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็มาจบที่ตรงนี้นะครับ ขึ้นนี่ก็หยุดเวลา สตาร์ทก็ตรงกลางนะครับสตาร์ทแล้วก็หยุดเวลาตรงนี้ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าใครทำความเร็วได้แค่ไหน Let's go เราได้เครื่องจับเวลาไปแล้วครับ นาบ๊อบคนแรกนะครับสตาร์ทตรงไหน ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
คือผ่านเส้นเหลืองไป
ใช่
ผ่านเส้นเหลืองไปแล้วกด
หมดเลย
กดลั่นเลยนะ
ได้
โอเคนะ พร้อมนะฮอบบี้ ไป โอ้ย โอ้โห โอ้โห ความเร็วมันไม่อื้อหือ นี่ครับ คนนี้มาซ้อมบ่อยนะฮะ ความเร็วยังดี เอา แหกโค้งแล้วครับผม มาบ๊อบ อ่ะ ยังไปต่อได้อยู่ เวลายังเดินอยู่
โอ้
หยุด
ตายเลย
โอ้ แหกโค้งไปนะครับ
โอ้ยฮะ
ทำความเร็วไป สามสิบหกจุดห้าแปด นะครับผม โอ้โห
เอองานนี้มีสโลว์อีกนะ
โอ้โห
โอเคมาเชียร์คุณหนุ่ยนะครับ คุณหนุ่ย พร้อมแล้วก็ ไปได้นะ อะไรไปสิบยี่สิบวิ เข้าโค้งรอบสอง ไปที่โค้งที่สามครับ โค้งนี้ผมกระเด็นนะฮะ คุณดูเป็นไงเย้
ของนะบ๊อบรอบ final เวลา ว้าว โค้งนี้เป็นไง ซ้ำรอยไหม ซ้ำรอยไหม เฮ้ยเอาอยู่ เย็ดเด้อ
อ่าน่าจะดีอยู่
โอ้โหยี่แปด้เชี่ยเร็วจัด
เย อ่ามาดูรอบสองนะฮะ ถ้าคุณหนุ่ยพร้อมแล้ว
รันนี้คือเวลาจริงนะฮะทุกคนคุณผู้ชม เตรียมตัวนะครับผม ผมพร้อมนะฮะ Let's go
ไปแล้ว โอ้โห เวลาดีมาก สามสิบ วินาที
บอกเลยครับ โคตรเมื่อย เด็กๆที่ยังไม่มีพื้นฐานเล่นนะ ต้องระวังเลยนะ
เออ
ไม่เหมาะ เหมาะคนที่มีพื้นฐานที่ถ่ายความเร็วได้ดีแล้วก็ปั๊มเป็น
อืม
โคตรเมื่อยแต่บอกเลยได้ ได้กำลัง ดี บอกเลยว่าดี นะลองมาดู ที่ไหนนะ
วีว่ามอนทาเน่
เออ เออเราพบกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับพาไปไหนต่อ วันนี้โอเคครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ